อาจารย์จับเบิ่งขาเจ้าของฮอดบ่มีความรู้สึกว่าเจ็บ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยมื้อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมา ที่ หาอาจารย์โออีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเพื่อจะได้เบิ่งแนวทางฟังแนวทางจากอาจารย์โอเพิ่นสิได้มาเว้ามาจากันว่าจังไดบัดนี้ FC เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขออนุเคราะห์จาก FC ทุกท่านที่เขามาชมนะครับนะเบิ่งนะครับใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมองหัวแม่มือสี่ขึ้นนะครับเด้อที่บองเพิ่นว่า กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเพื่อจะเป็นกำลังใจสู่ต่อไปกะขอสำคัญกะอย่าฝ่าออกไปใส่มาใส่นะครับเนาะฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับเด้อการฤดูการทำนานะครับเนาะเฮากะพอเป็นการเพาะปลูกนะครับเฮาเดินทางไปใส่มาใส่กะสิยากจักหน่อยเพราะว่าถนนมันเปียกทางมันเปียกทางมันชื้นมันแฉะนะครับเนาะกะเป็นการเดินทางลำบากกะอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคโควิดนี่มันหลายนะครับเนาะมันแพร่ระบาดหลายกะเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้ระมัดระวังนะครับเด้อก็อย่าลืมครับเอาหน้ากากอนามัยหรือว่า อย่างเพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะหน้ากากอนามัยนะครับเนาะใส่ติด ไว้ตลอดการออกจากบ้านปุ๊บกับใส่ปั๊บทันทีนะครับเด้อเพื่อสิได้ฝึกฝนตัวเองเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะเพราะว่าโรคอันนี้ติดมานะครับมันก็ยากกับครอบครัวนะครับเอา บัดนี้ก็เฮาก็ใช้ความระมัดระวัง สอสำคัญก็ดีที่สุดก็คือบ่ต้องไปใส่มาใส่นะครับรอรับ ฟังข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวอยู่เป็นประจำกับสิบ่พลาดนะครับเนาะไปติดตามอาจารย์โอเข้าไปครับมื้อนี้ว่าสิได้อีหยังว่าสิฟังหยังกับอาจารย์โอเพิ่นสิมาเล่าสู่ฟังนะครับเนาะ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อาจารย์โอ มื้อนี้อัน ว่าสิมาถามแนวทางอาจารย์โอนะ ไปให้ FC เนี่ยสันดอกว่า อาจารย์โอท่านได้ฝันท่านได้หยังไปเนาะ
ฝันเราไปค่ะอาจารย์
อาจารย์ก็ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยสาธุสาธุปะโต
ว่าโธ่ รางวัลที่หนึ่งเลย
ได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ที่อาจารย์ได้มาเนาะ มันก็ เป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
จ้า
ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้ออาจารย์บอกเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ ของอาจารย์โอ ที่อาจารย์โอเนี่ยได้มาเนี่ย จากการนั่งสมาธิ เพราะว่าปกติอาจารย์โอนี่สิบอกฮานอยเข้าเจ้าถือซุมือ บัดนี้อาจารย์บอกฮานอยถือซุมือ บัดนี้อาจารย์ก็เลยมาขอปูเพิ่นว่า อาจารย์เนี่ยจะขอเลขใหญ่งวดวันที่หนึ่งเนี่ย เดือนสิงหาเฮาเนี่ย
เอารางวัลที่หนึ่งเลยว่าติ
ให้พี่ แม่นให้พี่ให้น้องเฮา ให้พี่ให้น้องเฮา ได้โชคนำกัน อาจารย์ก็ได้ ตัวนี้เด้อ
นั่งมือใดคะนี่อาจารย์ นั่งสมาธินั่งมือใด
อาจารย์นั่งสมาธินี่ มื้อคืนนี่
คืนวันพระเนาะ
มื้อคือวันพ
คืนวัน
ระใหญ่
อ๋อ
คืนวันพระ
ที่อาจารย์เข้าพรรษาเด้ออาจารย์ตั้งสัจจะเข้าพรรษาครับ จากนี้ไปอาจารย์ก็จะสวดมนต์ซุมื้อ3 เดือน
มันตั้งสัจจะไว้แม่นบ่คะ
แม่นอาจารย์ตั้งสัจจะไว้3 เดือนคืออาจารย์ถือศีลพรหมจรรย์พร้อม
อืม
นะครับ3 เดือน ฉันข้าวคาบหนึ่งนะครับ เลขที่อาจารย์ได้มานี่คือ39เด้อ
39
อาจารย์บอกแล้วเด้อ
39 ค่ะ
อืม
สามเดียว
เนาะ
39
ไล่มา 39
ครับ 39 3ตัวนี้309
โอ
โอ้
สามตัว
09
309ครับเนาะ
309
309 2ตัวนี่39 อาจารย์ให้
อืม
ทั้ง2ตัวกับ3ตัวเลย
เออเอาทีเดียวให้แล้วเลยเนาะ
อันนี้
เอาเที่ยเดียวให้แล้วเลย
อาจารย์
อาจารย์นั่งเห็นบ่คะ
แมนอาจารย์นั่งเห็นมันเป็นตัวแดงมาเลย 39 แมนมันเป็นตัวแดงลอยมาเลย
โอ้มันลอยมากเลยบ่อาจารย์
ค่ะพิจารณาด้วยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือเป็นการนั่งสมาธิของอาจารย์นะครับเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นเป็นวันพระเพิ่นก็นั่งสมาธิเพิ่นก็เห็นมันลอยมาจังซี่แต่ว่าเพิ่นแบ่งปันให้กับ FC ทุกคนนะครับเนาะเป็นสะพานบุญกับว่าแม่นได้เบิดนะครับ เอา มาเรียนอาจารย์นี่นั่งอยู่ตอนประมาณจักทุ่มจักยามครับ
ส่วนอาจารย์เห็นนี่ก็คือ ช่วงประมาณจัก5 ทุ่มไปฮอดเที่ยงคืน
โอ้ ครับ
เพราะปกติมื้อคืนนี่ วันพระใหญ่เนาะ
ครับ
วันพระใหญ่ปกติอาจารย์นั่งเนี่ย มันก็บ่หนักแต่เมื่อคืนนี่รู้สึกว่า ผิดปกติ จากที่อาจารย์เคยนั่งมาอยู่เพราะว่าปกติอาจารย์บ่เคยได้ตั้งสัจจะไว้จังซี่เที่ย
ครับ
ว่าอาจารย์ที่ถือศีลนั่งสมาธิสวดมนต์นี่ มันบ่แม่นอาจารย์เลย
โอ้
เป็นผู้อื่นไปเลยคือไล่ร่างกายเฮานี่บ่เหลียวบ่เห็นเลยล่ะไป
อืม
อาจารย์จับเบิ่งขาเจ้าของฮอดบ่มีความรู้สึกว่าเจ็บเลย
อืม
กะแม่นบ่ลงกะแม่นเพราะว่าอันนี้อาจารย์บ่ได้ให้ว่าเป็นร่างทรงเด้อแต่ว่าอาจารย์ถือธรรม
ครับครับ ครับครับ
ถือ
สมาธิ
ครูบาอาจารย์คือนั่งสมาธิ
ครับครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่า เฮาบ่ได้ศรัทธาเฮาศรัทธาหมด
อืมครับ
เฮาบ่ อาจารย์ก็ถือเทพถือพรหม ถือพระพุทธ ถือพราหมณ์
อืม
คือกัน ถือบรมครูฤาษี ปู่ฤาษีสิมาอยู่กับอาจารย์ตลอดสิมารักษาอาจารย์ตลอดเวลาอาจารย์ มีหยังมาใกล้หรือแนวบ่ดีมาใกล้เพิ่นก็จะบอกอาจารย์
ครับ
ก็ให้ FC ติดตามเด้อ ขอให้ผู้ใดที่ติดตามอาจารย์โอนะครับก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือขอให้ หมดหนี้หมดสิน หมดหนี้หมดสินทุกๆท่าน ให้รวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามเด้อครับเด้ออาจารย์โอกะ มีแนวมาให้ได้พี่น้องได้ซ้ำนี่ละ คือ39นะครับเด้อ39 39กับ309
สามตัวคือ 309เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขสามตัว309แม่นบ่คะ
แม่น3ตัว 309 2ตัวก็คือ39เด้อพี่น้องเด้ออันนี้
สองตัว39
ปกติอาจารย์ก็บ่ค่อยเว้าดอก
วันนี้อาจารย์ได้เลขสูตรนี้มาอาจารย์ฝันดีแน่บ่ค่ะ
กา มีหลายอย่างอยู่
มีนิมิตดี
ปกติ มีนิมิตดีหลายอย่างจากอาจารย์บ่เคยตั้งสัจจะเนาะปกติอาจารย์ก็บ่ได้เข้าพรรษามา2 ปีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ก็โควิดคือเขาอยู่แต่ถือศีลห้า มาปีนี้อาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกให้เขาไปตั้งสัจจะในโบสถ์เลยเด้ อาจารย์บ่ได้ตั้งสัจจะอยู่นำ พุ่มเฮียนพุ่มซ่านธรรมดาเด้อาจารย์ตั้งสัจจะอยู่เทิงโบสถ์เลยเด้นี่
เทิงโบสถ์เนาะค่ะ
แม่นอยู่เทิงโบสถ์เลย
อาจารย์ไปตั้งอยู่วัดใดค่ะ
อยู่วัดกุสาวดี
โอ้วัดพญานาคที่อาจารย์พาไปที่หอพญานาคองค์ดำ
แม่นวัดพญานาคองค์ดำ เก้าเศียรเด้ถ้าผู้ใดเห็นก็สิฮู้เลยอยู่ในโบสถ์นั่นล่ะผ่านอาจารย์ แล้วหลังจากอาจารย์ตั้งสัจจะแล้วอาจารย์ก็ต้องไปล่า อยู่วัดนั่นคือเก่า คือให้เพิ่นเป็น พยานให้อาจารย์ในการตั้งสัจจะให้เทพเทวดา พระพุทธรูปองค์ใหญ่เฮาพ่อใหญ่เฮานี่เป็นพยานให้อาจารย์ เราก็ซอยให้อาจารย์เฮ็ดให้มันสำเร็จ อันนี้คือสัจจะบารมี เพราะว่าคันอาจารย์ เฮ็ดแล้วทำได้แล้วเทพเทวดาเขาเจ้าก็ ต้องอนุโมทนานำอาจารย์เด้ เพราะว่าบารมีสัจจะบารมีนี่มันยิ่งใหญ่มันเหนือคำประมาณนะเพราะว่าสัจจะเนี่ยคือ คนที่ พูดจริงทำจริง พูดแล้วก็ต้องทำด้วยพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วย มันถึงเป็นบารมี แล้วพูดอะไรออกไปมันก็จะสำเร็จทำอะไรไปแล้วมันก็สำเร็จเทพเทวดาท่านก็มาอนุโมทนาบุญนำเพราะว่าข้าเจ้าย่านคนที่มีสัจจะ อาจารย์ก็เลย ฝาก ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเฮาพิจารณาเด้อครับเด้อ อันไหนที่สมควร ที่จะทำก็ทำเถิด อันไหนที่มันจะเกิดบุญเกิดกุศลก็ทำซะ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ไม่ต้องรอวัน พรุ่งนี้หรือวันที่ไกลกว่านั้นที่ผ่านมาขอให้รีบสร้างรีบทำบารมีให้เกิดแล้วทุกท่านก็จะสำเร็จทุกๆคนนะครับสาธุเด้อสาธุบุญนำเด้อ
สาธุเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
FC ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับ พรใดที่ประเสริฐล้ำเลิศในโลกาจงลงมาประทานพรให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนรวยรวยเฮงๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุ
จ้ะ อันอยากจะขออนุญาตถามอาจารย์นะจ้ะ
จ้า
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของเพิ่นจารย์โอนะครับเนาะเลขเพิ่น นิมิตได้บันนิมิตนะครับนั่งสมาธิได้นะครับเด้อเป็นเลขนั่งสมาธินะครับเนาะของเพิ่นอาจารย์โอเพิ่นนั่งได้เมื่อคืนนี้คือวันพระเป็นวันเข้าพรรษาพอดีนะครับเอาอันนี้ก็คือแนวทางของเพิ่นเพิ่นให้มาแล้วก็ใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ